ดีพี่น้องว่าจะผู้ทุกคนว่าคือบ่แต่ฝนตกพี่น้องจ้า ตกบ่ตกซื่อๆเด้ลมคักอ่ะ ฝนลมน่ะ แกสิตกแกก็ตกเฉยๆก็ได้ละวะไม่ต้องดมก็ได้วะล้วน ลมน่ะ โอ้ยลม ตกเฉยๆก็พอละวะ ตัดจากจากเลยเนี่ย ลมหลายกว่าน้องฝนตากฝนนี่เด้นี่นะ ไปตลาดซื้อข้าวเหนียวพี่น้องเลย ลมฝนตกเฉยๆเลยว่ะสาดคักสาดแน่ผม ลมพี่น้องเลยวูบวูบวูบเลย ตกบ่ตกซื่อๆเด้ มีแต่ลมน่ะ ก็ดูจักความดูจักกันอยู่นำคนใหญ่ก็ใครแน่ดอกเพิ่นน่ะ อย่าจะตากฝนมาเด้อไอ้เด้น้องฝนน่ะคนแฮงบ่สลาดอยู่ ว่าอาหารตากฝนแล้ว ตากฝนก็บ่ยอมกินเด้หมาก็ได้ ครับลมนะลมแห้งครับ จากเลยพี่น้องเอ้ย พ่อเอ้ย มาขึ้นบ้านนะ ฝนพวกเนี้ยพี่น้องเอ้ยบ่ กะกะลมมันจะลมมันล้วนเลย พ่อใหญ่เฮ็ดหลังคาเอาคันไหนเดียวฝนมาก่อน งอดก่อนที่ว่าลมแห้งพี่น้องผู้ที่เปิงไปเบิด กำลังว่าอยู่มันฮ้อนแท้คือฮ้อนคักแท้น่ะ ที่ได้น่ะฮ้อนฝนตก ว่ามืดก็คงบ่รู้เนาะ อันถ่ายคลิปฝนตกบ่ได้ก็อยากร้องเพลงฝนตกอยู่หน้าต่างเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ฝนตกไหลลงที่หน้าต่างเนาะ บ่มีฟ้าเด้พี่น้องจ๋า มีแต่ฝนล้วนๆกับลมล้วนๆค่ะ ลมเบิดเลยพี่น้อง เหลือแต่ฝนแล้วบัดนี้ น้ำฝนสิมาได้บ่ โอ้ย ตกใจเบิดพ่อใหญ่นี่แม่นวะ เอามือมาหาแขนแพรวา ตกใจเบิด ยังมีตุ๊กแกอยู่เนาะ ผุนย่างไปแล้วนะพ่อใหญ่เฒ่าเนาะ ไปซื้ออันนั้น ไปซื้อข้าวเหนียว คนคันขับรถช้าพร้อมเลยนะ เออ พ่อใหญ่ลองน้ำเด้อ เอาน้ำฝนไปให้แมวกิน ให้หมากิน ตกคักตกแน่ ตกโพดโพ แจ้งจางปางถืกใจหัวหล่อน ยืนให้ยังได้ พ่อเขาบ่ขึ้นบ้าน เจ้าก็เป็นบาด ยืนเบิ่งน้ำฝนใส่ค่ะ
อะไรมันเขียดลงตก ฮะ เขียดหลายว่ะ
เขียดที่เอามาปล่อยเหรอวะ เขียดที่มาปล่อยที่ว่าเลี้ยงตัวเพิงเจ้านั่นล่ะ
ฝนเดี๋ยวนี้ใจ
คือเห็นตอนยังน้อยเด้ น้ำใส่ข้านี่
เดี๋ยวลูกมันดอก
แต่พี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้พี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้ะพี่น้องจ๋า เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือน คลิปใหม่สาวลาวพากินแพรวาเหมือนเนาะ ถ้าเขากินแพรวาเขาพบเจริญรุ่งเรืองก่อนหน้าค่ะ อย่าเจ็บอย่าไข้ไม่ใส่ได้ไว้จ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ นะคะ ฝนแฮงคักพี่น้องจ๋า จากๆ เลย มื้อนี้นอนสบายแล้วจ้า